เพราะเธอคือของขวัญ พิเศษ ที่ไม่เหมือนใครคนไหน เข้ามาช่วยเติมเต็มให้กับหัวใจ ต้องขอบคุณพรของดวงดาวเทพเทวานำพาโชคชะตาให้เรา ได้รักกัน
หลับตาแล้วใช้ใจสัมผัส หลับตา แล้วใช้ใจสัมผัส โอ๊ย ปริศนาธรรมอะไรมาเนี่ย ยากจังเลยอ่ะ
โอ้ยอะไรกันคะคุณน้อง รับบทวีนแต่เช้าเลยนะคะ
โหยเจ้ก็อะไรไม่รู้เนี่ยมันยากจังเลยอ่ะ
เรื่องมันยาวใช่ไหม
อืม
ไหนลองเล่ามาสิ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เจ้
เอาฉบับเต็มเลยนะ
เต็ม
หายหน้าไปซะนาน วันเนี้ยมีเรื่องร้อนใจอะไรเหรอ
แม่หมอคะ คือหนูไม่รู้ว่าจะเลือกใครอ่ะ หาหัวใจตัวเองไม่เจอสักที
แล้วคิดว่าไพ่เนี่ยมันจะหาใจเธอเจอเหรอ ถ้าไพ่บอกให้เธอเลือกใคร เธอก็จะเลือกตามคำทำนาย โดยที่ใจตัวเองอ่ะไม่ได้รักอย่างนั้นเหรอ
แต่หนูกลัวเลือกผิดอะค่ะ
ความรักเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูก อย่าทำให้มันเป็นเรื่องยากเลย ไพ่ก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่าเธอควรเลือกใครหรือไม่เลือกใคร มันก็ให้ได้แค่คำแนะนำเท่านั้น มีแค่เธอที่จะเลือกด้วยตัวเธอเองเท่านั้น ตอนเนี้ยเธอใช้สมองคิดแล้วมันเหนื่อย หลับตาแล้วใช้ใจสัมผัส ฟังเสียงหัวใจเธอดูนะ มันชัดเจนแล้วนะว่าใจเธอเนี่ยเลือกใคร อย่าคัดค้านหัวใจตัวเธอเองอีกเลยนะ มันเหนื่อย
ดูดวงอะเก่งที่หนึ่งเลยนะ แล้วบอสพีมล่ะ แล้วใครอ่ะ ที่แกรัก
อะไร เจ้รู้เหรอ
อย่าบอกนะว่า คุณเว
เจ๊เบาๆสิเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินหมด
แกจูบกันแล้วเหรอ
เจ๊ เบาๆสิ
แล้วจะหาว่าเวอร์นะ แก เกิดมาเหมือนคู่กันน่ะ จะทำอะไรอ่ะก็เข้ากันไปหมดเลยนะ
อืม ก็จริงนะเจ้ เวลาฉันอยู่กับเขาอ่ะ มันรู้สึกเป็นตัวเอง สบายใจ เหมือนทุกเวลาที่ฉันหันไปไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขอ่ะ ก็จะมีคุณเวอยู่ข้างๆตลอดเลยอ่ะเจ้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาโผล่มาตอนไหน แต่รู้ตัวอีกทีเนี่ย เขาก็มาอยู่ในใจฉันแล้วอ่ะเจ้ โอ๊ย ไม่รู้หรอก
แค่เนี้ยฉันก็รู้แล้วแหละว่าแกเลือกใคร
แล้วบอสพีมล่ะ อืมฉันก็ชอบเขานะ
แกชอบตรงไหนหรอ
เขาทั้งน่ารัก หล่อ สุภาพบุรุษ เป็นแฟนในฝันของใครหลายๆคนเลยแหละ โอ๊ย ไม่รู้หรอกเจ้ จะเลือกใครแล้วอะ โอ้ยคิดไม่ออกอ่ะ
หยุดดิ้นก่อนจะสาว งั้นน่ะเธอลองใช้ใจสัมผัส เหมือนที่หมอดูบอกไง
ยังไงอะเจ้
อืม หลับตา อะไรอ่ะ หลับตาแล้วใช้ใจสัมผัสเหรอ
ทำอะไรอยู่คะพี่ๆเมาส์หนูอยู่ปะเนี่ย
โอ๊ยตกใจหมดยายเด็กคนนี้นี่
นี่สายไหม ถ้ามีคนบอกว่า ให้หลับตาแล้วใช้ใจสัมผัส แกจะทำไงวะ
สายใหม่ว่าก็น่าจะเป็นการกอดนะคะ
กอด ยังไงอะ
อืมก็เวลาที่เรากอดใครมันจะเป็นเวลาที่เราได้ยินเสียงหัวใจของอีกฝ่ายค่ะ การกอดเนี่ยช่วยให้เรารับรู้ถึงความรู้สึกของเขาและเราได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยนะคะ
โอ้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 สายไหม แต่ใครคือคนโชคร้ายคนนั้นคะ
โอ้โห
ก็พ่อหนุ่มเซฮุนของน้องไงล่ะคะ
มันไส้
อืม อะไรคะ
เลือกก่อนสิ แล้วเดี๋ยวบอก
เอาอันนี้ แล้วสรุปมันเขียนว่าอะไรคะ
ไปกินข้าวกับคุณเว
แล้วอีกใบอ่ะ
ก็ไปกินข้าวกับคุณเว
อ๋อคุณเวอ่ะ
จองแล้วนะ
จองอะไรอะเจ๊ จองโต๊ะเหรอ แล้วเขาจะจองเผื่อเราไหมอะ
นับดาว ฮัลโหล นับดาว
อะไรเจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอสอุ้ยวันนี้บอสดูหล่อเป็นพิเศษเลยนะคะ
ขอบคุณครับ เออแล้วนี่กำลังคุยธุระกันอยู่หรือเปล่าครับ
หูยบอส ที่ไหนมีพี่วาวาที่นั่นไม่มีงานหรอกค่ะบอส
สายไหม คันซีนฉันตลอดเลยคนนี้เนี่ย
ถ้างั้นผมขอคุยกับคุณนับดาวเป็นการส่วนตัวได้ไหมครับ
เออโอเคค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะโอเคไปเถอะป่ะ
ไปสิ ไปสิไป
บอสเรียกนับดาวมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมเลยครับคุณนับดาว ผมไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไร ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการรู้สึกรักใครสักคนมันเป็นยังไง จนวันหนึ่งที่ผมอยากเห็นคุณมีความสุข หรือว่าเวลาที่คุณทุกข์ ผมก็อยากเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณ ผมไม่รู้ว่าสำหรับคุณนับดาวอะแบบนี้มันเรียกว่าความรักไหม แต่ถ้าสำหรับผม ผมคิดว่าใช่ ผมชอบคุณนับดาวนะครับ จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะลอง
บอสคะ นับดาวขอกอดหน่อยได้ไหมคะอืมนับดาวขอบคุณความรู้สึกดีๆที่บอสมีให้นับดาวนะคะ แต่นับดาวคงรับไว้ไม่ได้อะค่ะ บอสไม่เสียใจเหรอคะ
จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่าคนในใจคุณนับดาวคือใคร ผมแค่ยังไม่อยากยอมแพ้ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร
บอสรู้ด้วยเหรอคะ
ก็คงมีแต่คุณนับดาวแหละครับ ที่ไม่รู้หัวใจตัวเอง
ก็จริงอะค่ะ นับดาวขอโทษนะคะที่ทำกับบอสแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่างน้อยผมก็ได้ช่วยเหลือคนที่ผมรัก รีบไปเถอะครับ
รีบ
คุณเวเห็นตอนเรากอดกันนะครับ
นับดาวขอตัวก่อนนะคะ คุณแม่ ฟังนับดาวก่อนสิคะ
ปล่อย
ไม่อะคุณเวย์กำลังเข้าใจนับดาวผิด
คุณนับดาวปล่อยได้ค่ะ
คุณเวย์ฟังก่อนสิคะ นับดาวไม่ได้ชอบบอสพิมพ์จริงๆนะ
ฉันบอกให้ปล่อยไง
นับดาวชอบคุณเวย์จริงๆนะคะ นับดาวไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่าคุณเวย์เข้ามาในใจนับดาวตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกทีอะคุณเวย์ก็ทำให้นับดาวนึกถึงทุกครั้งที่ตื่น ทุกคืนก่อนนอน ถ้านับดาวอยากถามคุณเวย์ว่า คุณเวย์เป็นแฟนกับนับดาวได้ไหมคะ คุณเวย์
คุณนับดาวคะ กรุณาอย่าเข้ามาใกล้มากกว่านี้เลยค่ะ ฉันไม่ได้ชอบคุณนับดาว
แล้วที่ผ่านมาล่ะคะ ที่เรากินข้าวด้วยกันจับมือกันแล้วแล้วที่เรา มันหมายความว่าอะไรอะคะ
ฉันไม่ได้ทำแบบนี้กับคุณแค่คนเดียวนะคะ หวังว่าคุณจะเข้าใจนะคะ ขอตัวค่ะ
คุณนับดาวโอเคไหมคะ
นับดาวไม่เข้าใจเลยค่ะ ทำไมคุณเวย์ถึง
เวอะมันเหมือนนาฬิกาตายค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่พังแล้วรักไม่เป็นแล้วนะ มันแค่กลัวที่จะรัก
กลัวที่จะรักเหรอคะ
ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะคะ ที่จะมีประสบการณ์ความรักที่ดีอะ ยากนิดนึงนะคะ แต่เลเชื่อนะ ว่านาฬิกาเรือนนี้ จะกลับมาเดินได้ ด้วยดาวดวงนี้
คุณเวย์จำไว้เลยนะคะว่าถ้าสมมติเราก้าวเท้าเข้าออฟฟิศเนี่ยจะต้องเป็นเท้าซ้าย ฤกษ์ดีดวงดีทั้งวันเลยค่ะ
นี่คุณนับดาวไม่มีงานทำเหรอคะ
มีค่ะ
แล้วทำไมไม่ไปทำ
ก็ทำอยู่นะคะ ก็ทำใจไม่ให้คิดถึงคุณเวย์อยู่นี่ไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่ นับดาวไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกค่ะ
ตอนแรกใจสั่นเพราะกาแฟ พอเจอหน้าแก กาแฟก็ไม่สำคัญอีกต่อไป
คิดถึงอีกจนได้สินะ
คิดถึงนับดาวอยู่เหรอคะ คุณเวย์อะหนีนับดาวไม่พ้นหรอกค่ะ ก็นี่ไงคะ ไม่ว่าคุณเวย์จะอยู่ที่ไหนอะ ก็จะมีนับดาวอยู่ข้างๆคุณเวย์เสมอเลย คุณเวย์ นับดาวชอบคุณเวย์จริงๆนะคะ
เหมือนกับ ที่ชอบบอสพิมพ์หรือเปล่าคะ ยิ้มอะไรคะ
ก็ยิ้มที่คุณเวย์หึงนับดาวนี่ไงคะ นับดาวไม่ได้ชอบบอสพีมเหมือนชอบคุณเวย์ซะหน่อย
แล้ว มันต่างกันยังไงคะ
ก็บอสพีมเขาหล่อ แล้วก็เก่ง แต่กับคุณเวย์อะ นับดาวชอบที่ได้อยู่ใกล้กับคุณเวย์ ชอบที่ได้คุยกับคุณเวย์ ไปไหนมาไหนด้วยกันกับคุณเวย์ ชอบ ได้จับมือกับคุณเวย์ ชอบที่ได้สัมผัสกับคุณเวย์ และก็ชอบ คุณเวย์คิดเหมือนนับดาวไหมคะ
ไม่รู้อะไร
ยิ่งพยายามหนีดาวดวงนี้เท่าไหร่
ดึงดูดเราให้มาเจอกัน
ก็เหมือนยิ่งถูกแรงดึงดูดให้เข้ามาใกล้มากขึ้น
เหมือนผูกพันมาแสนนานทั้งที่ไม่รู้จัก
เวลาอย่างฉัน คงหนีดาวดวงนี้ไม่พ้นจริงๆสินะ
แค่เธอเข้ามาคุยเข้ามาทักก็เก็บเธอไปฝันสักไกล ไม่รู้ว่าดาวดวงไหน ดึงดูดเธอให้มาใกล้ฉัน อยากให้เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน หยุด ไว้ จะบอกคำคำนั้นที่อัดอั้นในใจ วันหนึ่งคงพร้อม บอกเธอว่าเธอคือ
หนูต้องมองนะ
โอเค เออเออโอเค
คนใน ฝัน ที่ฉัน
สาม
สามสอง
ต้องการตื่
ปิดสี่สามสอง
น ไปด้วยกัน เวลานี
ชอบ ที่ได้จับมือกับคุณเว้ย์
นานาทีที่มีเพียงเธอกับฉัน
จูบเลยเหรอ อ๋อจูบเลย
Baby I'm so sure you are the one ที่จะนับดาวไปด้วยกัน
คุณเว ย์ ชอบเหมือนกับนับดาวไหมคะ
กอดนี้จะเป็นของเธอตลอดไป
แป๊บเดียวแน่เลย นานกว่านี้ปะ
อันจุ๊บไม่ใช่เหรอ
เออ
จุ๊บ
มันฉากจบแล้วอะ คุณเวคิดเหมือนนับดาวไหมคะ
วันหนึ่งคงพร้อม
แล้วเอียงหน้าด้านนี้ไหม
โอเคเพราะเดี๋ยวไปเข้าแค่ตรงนั้น
บอกเธอว่าเธอคือคนในฝัน ที่ฉัน
สุดยอด
ต้องการตื่น ไปด้วยกัน เวลานี้ณนาทีที่